พระวรสารที่ท่านนักบุญยอห์น เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า บัดนี้เรากำลังไปเฝ้าพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา ไม่มีผู้ใดถามเราว่าพระองค์จะเสด็จไปไหน แต่เพราะเราได้บอกเรื่องเหล่านี้กับท่าน ใจของท่านจึงมีแต่ความทุกข์ เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ที่เราไปนั้นก็เป็นประโยชน์กับท่าน เพราะถ้าเราไม่ไป พระผู้ช่วยเหลือก็จะไม่เสด็จมาหาท่าน แต่ถ้าเราไป เราจะส่งพระองค์มาหาท่าน เมื่อพระองค์เสด็จมา พระองค์จะทรงแสดงให้โลกเห็นความหมายของบาป ของความถูกต้อง และของการตัดสิน บาปของโลกคือ เขาไม่ได้เชื่อในเรา ความถูกต้องคือ เรากำลังไปเฝ้าพระบิดา และท่านจะไม่เห็นเราอีก การตัดสินคือ ซาตานเจ้านายแห่งโลกนี้ถูกตัดสินลงโทษแล้ว ข้อคิดจากพระวรสาร เปาโลและศิลาสขณะอยู่ในคุกได้อธิษฐานภาวนาและขับร้องสรรเสริญพระเจ้า เกิดแผ่นดินไหว ประตูคุกทุกบานเปิด ทำให้ผู้คุมคิดว่านักโทษหนีไปหมดแล้ว จึงคิดจะฆ่าตัวตาย แต่เปาโลห้ามไว้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ผู้คุมกลัว ตัวสั่นแล้วถามเปาโลว่าต้องทำอย่างไร เปาโลตอบว่าจงเชื่อในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ท่านและครอบครัวจะได้รอดพ้น ดังนั้นความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าจึงจำเป็นสำหรับการเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ ศิษย์พระคริสต์ต้องเชื่อในพระเยซูผู้ประทับอยู่กับเรา ร่วมมือกับพระจิตเจ้าในการสานต่องานของพระองค์ในโลก และการปฏิบัติตามคุณค่าพระวรสารในชีวิตประจำวัน